สวัสดีครับ คลิปนี้ผมสิมาซ่อมบอร์ดเครื่องซักผ้า LG นะครับ บอร์ดแผงวงจรนี่แหละครับ บอร์ดซักผ้าก็คือตัวแผงควบคุมของเครื่องซักผ้านี่นะครับเนาะ ก็ผมขอออกตัวก่อนนะครับ ผมไม่ใช่ช่างมือโปรนะครับ แล้วก็ไม่ได้พูดถึงว่าเก่งหรือไม่เก่งอะไรนะครับ ผมก็จะอธิบายเท่าที่ผมรู้นะครับ ผมบ่เก่งนะครับ แต่ผมก็ซ่อมไปเรื่อยๆของผมนี่แหละครับ ผมรู้ส่ำใดผมก็เว้าไปส่ำนั้นนะครับเนาะ ต้องขอโทษขออภัยสำหรับผู้ที่แบบว่าเข้ามาแล้วมาแบบนู่นนี่นั่นนะครับ ว่าบ่อธิบายละเอียดจังซี่นะ แต่ผมก็รู้ส่ำนั้น ผมก็อธิบายส่ำนี้นะครับเนาะ ต้องอย่าว่าอย่างนั้นงี้เลยนะครับเนาะ ผมก็เอาที่ผมรู้ ผมก็ดูช่องอื่นเขาคือกันนะครับ ช่างอาจารย์เก่งๆเขานะ ช่อง YouTube ที่เขาเก่งๆ ยอมรับว่าเขาเก่งจริงนะครับ เขาอธิบายละเอียดนะครับ ตั้งแต่จุดไฟนะครับ จุดนี้จุดนี้กี่โวลต์กี่ยังก็ว่ากันไปนะครับ ผมก็อาศัยดูเขามาคือกันนะครับ ก็ทำมาหากินไปครับ อันใดซ่อมได้ก็ซ่อมนะครับ พี่น้อง <coughs> ว่ากันตามนั้นนะครับ ปกติก็ซ่อมได้ค่อยเก็บตังค์นะครับ ซ่อมไม่ได้ก็ไม่ได้ตังค์สักบาทนะครับ ผมประมาณนี้เนาะ โอเคครับ อาการเสียของมันคือเปิดบ่ติดนะครับ เครื่องนี้นะครับ พอดีว่าไม่ได้ยกเครื่องมานะครับ เครื่องลูกค้าก็ได้เอาแต่บอร์ดมานะครับ เพราะมันเปิดบ่ติดนะครับ จริงๆจะยกเครื่องมาก็ได้นะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่สะดวกนะครับ บางทีสถานการณ์คือตรงที่บ้านเขาบางทีเขาก็ยกออกมาลำบากนะครับ เพราะมันอยู่ด้านในนะครับ ยกออกมาลำบากก็เอาแต่แผงออกมานะครับ ถ้ามันเป็นที่กลไกก็จะยกมาทั้งเครื่องเลยนะครับ โอเค คราวนี้ผมจะทำให้มันติดก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะทำการเสียบปลั๊กก่อนเด้อนะครับ ลองให้เบิ่งก่อนนะครับ ทำการเสียบปลั๊กนะครับ ดูนะครับ เสียบจุ๊บเข้าไปนะครับ เสียบจุ๊บเข้าไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ <coughs> ดูด้านหลังนำประกอบนะครับ จะเห็นไฟสีแดงนะครับ โดยปกติแล้วไฟสีแดงติดเนี่ยก็แสดงว่าบอร์ดหน้าก็ไม่เสียนะครับ บอร์ดหน้าบอร์ดหลังสื่อสารกันได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ เอาถอดปลั๊กก่อนเด้อ เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนนะ มันจะดับนะ ดับแล้วนะครับ ผมจะเสียบให้ดูใหม่นะครับ ผมจะเสียบแล้วเนี่ย เสียบนะครับ ดูนะครับ หนึ่ง สอง จึ๊บนะครับ ไฟแดงติดนะครับ ปกติบอร์ดมันจะทำงานได้นะ ลักษณะนี้นะครับ บอร์ดหน้ากับบอร์ดหลังมันสื่อสารกันนะ เพราะมี IC นะครับ ควบคุมนะครับ สื่อสารกันอยู่นะครับ บอร์ดนี้ก็มี IC นะครับ ด้านหลังนะครับ ผมเคยผ่าเคยซ่อมอยู่นะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับ ผมบอร์ด LG นะครับ ผมเคย มันเป็นบอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับ เป็นตัวขับมอเตอร์แบบชนิดอินเวอร์เตอร์นะครับ ผมก็จะมาเปิดให้ดูเลยนะครับ หลังจากเสียบปลั๊กแล้วนะ นี่ไฟแดงโชว์ก่อน ให้เห็นไฟแดงก่อนนะ ไฟแดงไม่ดับนะ ผมก็จะทำการเปิดนะครับ ปุ่ม power อยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่ม power นะครับ กดปุ่ม power นะครับ ปึ๊กนะครับ ไม่ติดนะครับ นี่ ทั้งที่มันบอร์ดมันน่าจะไม่เสียนะครับ แต่ว่ามันกดบ่ติดนั่นเองนะครับ เอาเบื้องต้นสันนิษฐานง่ายๆก่อนนะครับสวิตช์อาจจะปุ่มสวิตช์อาจจะ หน้า contact อาจจะไม่สัมผัสกันหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะหรือจะเส้นลายวงจรหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่รู้สึกว่าลักษณะนี้คือบอร์ดยัง CPU ยังสื่อสารกันอยู่นะครับ IC ไมโครคอมมันยังสื่อสารกันอยู่นะครับแต่ว่าเปิดบ่ติดนะครับเห็นอะไรก็บ่ติดนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับผมเนาะ โอเคแต่ถอดปลั๊กก่อนนะครับมาไล่กันทีละระบบนะครับ ถ้าสมมติว่าเราถอดสายแพรตัวนี้นะครับนี่มันจะมีสายแพรตัวนี้มา ต่อจากบอร์ดหลังมาบอร์ดหน้านะครับนี่ มันก็จะสื่อสารกันอยู่นะครับไฟแดงถึงจะโชว์นะครับถ้าเราถอดตัวนี้ออกมันก็จะไฟแดงจะไม่ติดนะครับ ติดแป๊บเดียวนะครับเสียบปลั๊กแล้วมันก็ไม่ติดค้างนะผมจะถอดออกก่อนเนาะ เดี๋ยวผมถอดออกก่อนแป๊บนึง มือเดียวครับมือเดียว แป๊บนึง โอ้ยมันแน่นนะครับเดี๋ยวผมขอถอดออกก่อนนะครับแป๊บนึง อ่ะนี่นะครับถอดออกแล้วนะครับนี่ซ็อกเก็ตตัวนี้นะจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการเสียบปลั๊กให้เบิ่งนะครับให้เห็นว่า ถ้าถอดตัวนี้แล้วเนี่ยมันจะไม่ติดนะครับหรือว่าบอร์ดนี้มันเสียนะครับถ้าบอร์ดหน้านี้เสียไฟก็ไม่ติดคือกันนะครับผม โอเคผมก็จะทำการเสียบปลั๊กให้ดูอีกทีนึงนะครับนี่ นะครับเสียบไปนะครับสังเกตไฟได้แมปเดียวนะครับผม ไม่ติดนะครับเห็นบ่ ไฟไม่ติดนะครับนี่เห็นบ่ นี่ถ้าเราไม่เสียบ แจ็คตัวนี้เข้าไปนะครับถ้ามันไม่สื่อสารกันบ่ได้นี่ ถ้ามันเป็นสมมติว่า IC เสียนะครับหรือว่าตัวคิตตันเสียเนี่ยมันก็ไม่ติดนะครับผม เดี๋ยวผมจะไล่เช็คเข้าไปเดี๋ยวผมจะถอดแผงแยกออกมาก่อนนะครับถอดแผงหน้าแผงหลังแยกออกมาก่อนนะครับแป๊บนึงเด้อ นี่ครับผมตอนนี้ผมได้ทำการแยกบอร์ดออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเอาออกก่อนนะครับตัวนี้ เป็นบอร์ด supply นะหรือว่าเป็นบอร์ดที่ เป็นตัวจ่ายกำลังนะครับจ่ายกำลังหรือจ่ายควบคุม ในภาคส่วนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ solenoid หรืออย่างก็แล้วแต่นะครับส่วนนี้เป็นภาค control นะครับ ก็ผมว่าน่าจะเสียที่บอร์ดนี้นะครับ เบื้องต้นผมจะง่ายๆก่อนนะครับผมจะตรวจเช็คสวิตช์ก่อนนะครับง่ายๆก่อนนะครับ ถ้าสวิตช์ไม่เสียก็ต้องไปไล่ลายวงจรนะครับก็ว่ากันไปนะครับตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีไข่แมงสาบไข่ปีสังนะครับมีอันนี้อยู่นะครับไม่แน่นะครับอาการผมก็ยังไม่เคยเจอนะส่วนมากมันจะเป็นหลอดไฟไม่ติดนะหลอดอันแดงนั้นไม่ติดนะครับผมจะเปลี่ยนคิตตันนะครับส่วนมากผมจะเจออย่างนั้นนะครับถ้าไฟไม่ติดนะครับ แต่นี่ไฟติดนะครับแต่เปิดไม่ติดงงอยู่นะครับสารพัดอาการนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับออกตัวอะไรก่อนนะครับผมไม่ใช่ ช่างที่เก่งอะไรมากมายนะครับไม่ใช่แบบระดับ <coughs> ระดับไปว่า <coughs> ระดับอาจารย์ระดับนั้นเนาะ ตัวไหนผมก็ไล่เช็คไปทีละจุดนะครับอันนี้ไม่ใช่ก็ลองเปลี่ยนตัวนั้นดูตัวนี้ดูนะ ก็ว่ากันไปนะครับช่างเขาบอกเอาแค่พอมีพื้นฐานก็ซ่อมให้มันติดได้ก็น่าจะให้มันใช้งานได้นะครับผมเน้นตรงนั้นมากกว่านะไม่ได้แบบ เน้นถึงว่าอธิบายถูกต้องอะไรอย่างนี้ผมบอกเลยว่าผมอธิบายไม่ถูกต้องนะขนาดผมพูดผมเบ้าผมอะไรผมก็ยัง พูดไม่ถูกเลยนะครับ ผมจะอธิบายถูกได้อย่างไรนะครับ นี่นะครับนี่ปุ่ม power นะครับ ตัวนี้เนาะ ผมก็สิมาผ่าเช็คกันเลยนะครับผมเอาคัตเตอร์กรีดดีกว่านะครับ มันจะได้เรียบๆหน่อยนะครับ เอาคัตเตอร์กรีดออกแล้วผ่าดูนะครับ วัดให้มิเตอร์วัดดูกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวขอผ่าก่อนนะ ครับผมหลังจากที่ผมได้ทำการนะครับ แกะฝั่งนี้นะครับ เห็นไหม ทำการ บากตรงนี้นะครับ บากตรงนี้ก่อนอันดับแรกนะผมวัดสวิตช์นะครับใช้มิเตอร์วัดคูณ1โอห์มนะครับวัดสวิตช์นะครับ แล้วก็กดดูนะครับสวิตช์ไม่เสียนะครับ ผมก็เลยมาทำการแกะนะครับ แกะฝั่งนี้นะครับ เพื่อที่จะวัดคริสตัลนะครับเนี่ยคริสตัลตัวนี้นะครับ เมื่อกี้นี้ผมวัดผิดนะครับ ผมไป ดูผิดนะครับ ตัวนี้นึกว่าสามขานี้นะครับ แต่สามขาตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์นะครับ ผมก็เลย จิ้มใหม่นะครับ อยู่นี้นะครับสามขานี้นะครับ สามขานี้นะครับ ผมทำการวัดสามขานี้นะครับ แต่ผมจะวัดให้ดูนี่ก็ลำบากนะ เมื่อกี้ผมได้วัดแล้วนะครับ มันไม่ได้ 16ไม่ได้ 16 เมตร 16 เมกนะครับ เพราะว่าความถี่ของคริสตัลนั้น 16 เมกนะครับ 16 เมกะเฮิรตซ์นะครับ โดยวัดเทียบกาวนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ จะเห็นว่าเป็น 3 ขานะครับ ขากลางขากลางขากาวนะครับ ขาริมสองข้างก็ จะวัดความถี่ได้นะ ปกติก็จะได้ 16 เมกนะครับผม แต่ผมวัดแล้วมันไม่ได้เนาะ บางครั้งมันก็ติดนะครับ ไฟตรงนี้นะครับ บางครั้งก็ติด บางครั้งก็ไม่ติดนะผมจะทำการเสียบให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันจะติดไหมนะครับ คราวนี้มันจะติดไหมนะครับ ดูก่อนนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ ไม่ติดนะครับ เนี่ยครับ บางครั้งมันก็ติด บางครั้งก็ไม่ติดนะครับ เอาเป็นว่าสวิตช์ power ไม่เสียนะครับ สวิตช์ปุ่มนี้ไม่เสียนะครับ ผมก็ได้วัดแล้วนะครับ ความถี่มันไม่ได้นะครับ ผมจะลองดูนะครับ มันก็ไม่ชัวร์นะครับ ผมบอกมาก่อนนะครับ ไม่ชัวร์ว่ามันจะเปลี่ยนแล้วมันจะได้ไหมนะครับอันนี้นี่ตัวใหม่นะครับนี่ ตัวใหม่นะครับ ค่าเท่าไหร่นี่อาจจะมองไม่เห็นเนาะ ค่า 16 เมกนะครับ นี่ประมาณนี้ นะครับ 16 เมกนะครับ ค่าคริสตัลตัวนี้นะผมทำการเปลี่ยนก่อนนะครับแป๊บนึง ขอทำการเปลี่ยนก่อน ถอดตัวนี้ออกนะครับ เอาตัวใหม่ใส่เนาะประมาณนี้ลองดู นะครับ จะไม่ลงลึกอะไรมากนะครับ ผมไม่ได้เก่งนะครับ ผมบอกตัวนะไม่ได้เก่งนะ ถ้าจะคาดหวังบอกว่าผมต้องบอกทุกจุดทุกจุดอันนี้ผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ บอกกันเลยนะครับ ไม่ใช่ช่างมือโปรขนาดนั้นนะครับ ถ้าใคร อยากจะลงลึกกว่านั้นนะครับ ก็ ต้องไปดูช่องอาจารย์เก่งๆนะครับ มันจะมีหลายช่องอยู่นะครับ ผมก็ดูเหมือนกันนะครับ ผมดูเขาเหมือนกันนะครับเพราะผมไม่เก่งไงผมยอมรับ ผมก็ดูอาจารย์ในช่อง YouTube เขาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ลองทำตามเขาดูนะครับ ผมมีหน้าที่ซ่อมนะ ซ่อมให้มันใช้งานได้แค่นั้นเองนะครับ ไม่ใช่อาจารย์สอน อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ผมเนาะโอเค ผมจะทำการเปลี่ยนก่อนนะครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนตัวคริสตัลนะครับคริสตัลค่า 16 เมกะเฮิรตซ์นะครับนี่นะครับของเดิมนะครับของเดิมที่มาติดมากับบอร์ดนะครับนี่ผมถอดออกแล้วนะครับผมก็เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแล้วนี่นะครับตัวใหม่นะครับนี่ตัวใหม่แบบนี้นะครับที่ผมให้ดูตอนที่แรกนะครับมันจะอยู่ในแพ็คอย่างนี้นะครับตอนนี้ผมเหลือตัวเดียวนะครับตัวท้ายแล้วเดี๋ยวผมสั่งมาใหม่นะครับ รู้สึกว่า LG นี่จะมีปัญหาเยอะอยู่นะครับในการเปิดไม่ติดเนี่ยบอร์ด LG นะครับบอร์ด LG ที่มันเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ smart inverter นะครับผม โอเคนะครับหลังจากที่เปลี่ยนแล้วมาคราวนี้ก็จะมาลองให้ดูกันเลยนะครับผมเสียบปลั๊ก ทุกคนครับดูนะครับปึ้ง นะครับไฟติดเลยนะครับไฟแดงนะ ตอนแรกไฟแดง แต่กดไม่ติดนะครับแต่บางครั้งมันเราผมเสียบปลั๊กนี่ติดบ้างไม่ติดบ้างนะหลอดไอไฟแดงๆเนี่ยนะครับนี่ บางครั้งผมก็เลยแปลกใจอยู่นะครับ ผมก็ลองเปลี่ยนคริสตัลดูอ่ะเปิดกันเลยนะครับผมปึ้งโอเคสุดยอดนะครับเปิดติดแล้วนะครับทุกคนผมสตาร์ทลองดูนะ ขึ้น DE อย่างนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับ ขึ้น DE PE อย่างนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้เสียบพวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับนี่มันมีซ็อกเก็ตอยู่นะครับ เอาแค่บอร์ดติดก็พอเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะต้องไปติดตั้งให้กับลูกค้านะครับผมก็คอยติดตามนะครับไม่ต้องคอยติดตามหรอกครับมันอยู่ในคลิปเดียวกันนี่แหละครับ เนาะ ก็ถือว่าอันนี้ยังไม่ได้จบนะครับต้องรอดูพรุ่งนี้ผมจะไปติดตั้งให้เขานะครับ เนี่ยเปิดติดทุกครั้งเลย เยี่ยมครับผมนี่ครับมาฮอดแล้วเดี๋ยวผมจะเอาเข้าไปเปลี่ยนให้กับเจ้านะครับในเฮือนนะครับผม นะครับเนาะ โอเคเข้าไป นี่ครับผมมาแล้วนะครับ ผมจะมาใส่บอร์ดให้กับเจ้าแล้วนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้ผมได้ซ่อมนะครับนี่ ซ่อมบอร์ดแล้วนะครับผมก็จะมาใส่ เครื่องนี้นะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมขอแกะก่อนเด้อ ได้ปะ นะครับนี่นะครับนี่มึงเนี่ย นี่ ที่ว่าผมถอดนะครับมันจะมีพวกมึงนู่นนี่ มีพวกอันขี้ไปซังอันนี้ ขี้แมงสาบเหรอ
น่าจะ
ครับผม ก็สิเอาบอร์ดอันนี้นะดิที่ผมสอบเมื่อคืนนี้นะครับนี่ ประกอบเข้าไปคือเก่ามันนะ เพราะว่าผมมาแกะเอาในนี้นะมึงเด้อ นะครับเนาะ จุ๊บเข้าไปอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็สิคันน็อต
พัดลมไปสอบ
แบบนึงฮะ
พัดลม
ลืมมันบ่ครับ
เนี่ย
โอ้ ลืม ครับ ไปแล้วนะครับต้องเสียบซ็อกเก็ตสก่อน ซ็อกเก็ตยังไม่ได้เสียบเลยมันสิหมุนได้ยังไง เนี่ย เสียบปลั๊กพื้นปลั๊กไฟมัน เสร็จเรียบร้อยนะครับ ประกอบเข้าไปนะครับ ประกอบไปแบบนี้นะครับกรึบกรึบกับนี้เดี๋ยว จะมีล็อกของมันอยู่ นั่นเดียว เดี๋ยวขอลองมาก่อนนะครับแบบเรียวๆ จะเสียบปลั๊กอยู่เด้อนี่เด้อ เสียบปลั๊กอยู่เซ่ จุบเข้าไปนะครับเปิดดูสินั่นเดียว ส่งใกล้ๆดู มันอาจจะถ่าย
ขึ้นแล้ว
ตรงๆขึ้นแล้วนะครับกดสตาร์ทนี่อันนี้บอร์ดนี่นะที่ผมซ่อมเมื่อคืนนี่ เบิ่งเด้อทางมุนบ่ เบิ่งเด้อจะหาว่าขี้ตัวในนั้นแนวนี้
มาได้แล้วเนาะ
นี่ครับผมเยี่ยมครับเห็นบ่
แผงมัน
เป็นเพียงมือผมว่าเดี๋ยวผมจะเอาน้ำใส่ได้ไปเลยถือไว้นะ
เปิดน้ำใส่
เอานี่ใส่ให้มันครบอันเดียวเอาไปเอาถังไปเนาะโอเค เอาแต่บอร์ดไปมาถ่ายตรงๆเดี๋ยวเนี่ย กำลังหมุนเอาไข่ควงเฮาไหม ถือไว้ เอามันก็ลืมได้ทางเทื่อก็ได้เอานี่
น้ำใส่
ทำงานตัวบัดนี้ถ้าเบิ่งเอาแค่น้ำเข้ากับซื้อได้แล้วพี่น้อง มาแล้วครับน้ำมาแล้วเด้อครับปกติแล้วเด้อบัดนี้
เก่ง
ครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะครับเด้อฝากกดติดตามให้น้ำแน่นะครับเรียบร้อยแล้วครับ เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ